มาจนได้นะไอ้พิมพ์
ท่านทวีปนสุ ไม่คิดเลยนะครับ ว่าพวกคุณสองคนจะร่วมมือกันทำเรื่องเร็วๆแบบนี้
ไม่ต้องพูดมาก เงินของฉันอยู่ไหน
พระพลากับลูกอยู่ไหน
นี่คุณเพมคุณรีบหนีไปอันนี้มันเป็นกับดัก
ผมรู้
รู้ตัวก่อนแบบนี้มันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิวะ วันนี้จะเป็นวันตายของแกไอ้พิมพ์ ที่ลูกสาวของฉันต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะแก แกคนเดียว
ถ้าท่านทวีปอยากฆ่าผมก็เชิญตามสบาย แต่ปล่อยพระพลากับลูกไปก่อนพวกเขาไม่เกี่ยว
แกนี่ช่างเป็นคนที่รักลูกรักเมียดีจริงๆเลยนะ ไม่เหมือนพ่อแกสักนิดหนึ่ง
เรื่องทั้งหมด มันเป็นเพราะนสุใช่ไหมนสุพยายามจะฆ่าแม่ผมแล้วทำให้พ่อผมต้องตายนสุทำแบบนี้ทำไม
ก็พ่อแกบอกเลิกฉันไงเขาเลือกนางมณีวัน ฉันเกลียดมัน เกลียดพวกแกทุกคน ถ้าไม่มีพวกแก ฉันกับลูกก็จะมีความสุข แต่พีทลูกของฉัน ควรจะได้ทรัพย์สมบัติทุกอย่าง เพราะเขาเป็นลูกคุณผู้ชงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นฉันจะทำทุกอย่างเพื่อลูกของฉัน
พอได้แล้วแม่
ไอ้พีท
พีท มาได้ยังไง
พีทขอได้ไหมครับ แม่ทำผิดอย่างนี้อีกเลย
ที่แม่ทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อลูกนะ
เลิกอ้างที่นี่ว่าเป็นเพราะผมอะ ที่แม่ทำทุกอย่างอะ ก็เพื่อตัวแม่เอง แม่ก็แค่เอาพีทมาเป็นข้ออ้าง หาความชอบธรรมให้แม่ก็เท่านั้นเอง แม่จะให้พีทเกลียดแม่ไปถึงไหน
มอบตัวเลยครับคุณสุพางค์ท่านทวีปตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว
ตำรวจ
แกพาตำรวจมาจับแม่เหรอฮะ
ฉันไม่ยอมให้โดนจับหรอกนะเฮ้ย มาดิมาดิมาดิไป มาดิ
ไป
มาดิ ดิ
ไป
นักสู้ นักสู้ นี่ยังตามมาอีกเหรอไอ้พิมพ์
ปล่อยกองพระพายกับลูกนะแล้วก็มอบตัวยังไงพวกเราก็ไม่รอดอยู่แล้ว
แม่ พอเถอะนะ พีทขอ
ไม่ว่าแกจะคิดยังไงกับแม่ แต่แม่จะกระทำเพื่อแกให้ถึงที่สุด ถ้าฉันจะไม่รอด แกก็ต้องไม่รอดเหมือนกัน
เอา
พีท
จากนี่ เฮ้ยพัง พัตเตอร์
กล้าที่ยังไงว่ามันยิงกูแบบนี้ ลุกขึ้นมา
แม่ครับ พี่พีม คือพี่ชายคนเดียวของพีท นอกจากแม่ พี่พีมก็เป็นครอบครัวคนเดียวที่พีทเหลืออยู่แล้ว แม่อย่าทำร้ายพี่พีมเลยนะครับ สิ่งที่พีทต้องการที่สุดอะก็คือครอบครัวนะครับแม่
คุณพิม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 คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะคุณพิม
คุณไม่เป็นไรใช่ไหม